สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะมาแนะนำตัวค่ะ ค่ะดิฉันนะคะ นางสาว jenjira kunsit ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้ำค่ะ รหัสนักศึกษานะคะ ห้าห้าแปดหนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์สองศูนย์ ค่ะ ค่ะดิฉันนะคะ เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ จบมาจากวิทยาลัยศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราชค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังศึกษาปริญญาตรีค่ะ ชั้นปีที่สามค่ะ หลักสูตรคอมพิวเตอร์คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ ค่ะ แล้วก็มีอาจารย์ประจำหลักสูตรนะคะ ก็คือดรกรวรรณสืบสมค่ะ แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ก็คืออาจารย์รัฐพรกลิ่นมาลีค่ะ ค่ะ ภูมิลำเนาเดิมนะคะ ก็เป็นคนตำบลควนพัง อำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ค่ะปฏิคติประจำใจของดิฉันนะคะ ก็คือเมื่อวานเราจะผ่านมันมาได้ แล้วทำไมวันนี้เราจะผ่านมันไปไม่ได้ค่ะ ค่ะ งานอดิเรกนะคะ ก็เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ แล้วก็ชอบฟังเพลงค่ะ ค่ะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่ชอบนะคะ ก็คือสุนัขค่ะ แล้วก็สาเหตุนะคะที่ดิฉันเลือกมาเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะคะ ก็คือประการแรกเนี่ย ก็คือความฝันของดิฉันนะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยดิฉันก็ฝันอยากที่จะเป็นครูค่ะ อยากที่จะถ่ายทอดความรู้ที่ดิฉันมีนะคะ ให้แก่ผู้อื่นนะคะ ค่ะ แล้วก็สาเหตุที่สองนะคะ ก็คือ ทางบ้านของดิฉันเนี่ยต้องการที่จะให้ดิฉันเนี่ยรับราชการค่ะ แล้วก็สาสาเหตุประการที่สามนะคะ ก็คือว่า ดิฉันเนี่ยจบมาจากวิทยาลัยศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราชนะคะ ในสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ แล้วก็เนื่องด้วยว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชเนี่ยได้เปิดหลักสูตรคอมพิวเตอร์ขึ้นในคณะครุศาสตร์นะคะ ซึ่งตรงกับความฝันของดิฉันนะคะ ดิฉันก็เลยได้มาสมัครเรียนนะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชในคณะครุศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์ค่ะ ค่ะ แล้วก็ดิฉันนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะ